สวัสดีครับ สุขูสุคนสุหมองสุบอลสุแจครับพี่น้อง ปอกกับเบาเอ็ดได้ฝนคือเขาครับ มันนี้ครับ พาพี่พาน้องมา แยกหนูครับ แยกหนูไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ นี่ครับพี่น้อง แยกตัวผู้ตัวเมียครับ สิแยกไปให้เพิ่นก่อนเพิ่นมาสั่งไว้ ประมาณจักสิบคู่พุ่นแล้วครับ จักสิมีบ่มีครับจักสิพอบ่พอเดี๋ยวนี้พี่น้องเลยผมก็ได้ แต่ว่าจังสิได้มาขัดเบิ่งครับ หนูสามเดือนครับพี่น้อง ครับบ่น้อยบ่หลาย ก็อยากแคะแหน่จักหน่อยแหละครับ อ่ะได้จะได้คัดให้เพิ่นไว้ไว้ให้เพิ่นก่อนครับ ครับผม มาดีอีกเทียนึงครับพี่น้อง สมองทุกคนละครับ อ่ะ เอาพี่พาน้องมาขัดหนูครับมื้อนี้ก็อยากแค่แน่อยู่จักหน่อยเพราะว่าหนูมัน บ่แม่นหนู อันนี้ปานใดครับบ่หนูบ่เลี้ยงหนูเชี่ยงครับพี่น้อง โอ้ โอ้ เอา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 ไปพี่น้องเอ้ย ตัวเมีย ขัดตัวผู้ก่อน ตัวเมียหลายผู้เท่าไปจ้ะ คือแก่ๆกัน เอาตัวเมียกับตัวเมียก่อน ตัวเมียครับพี่น้องมาแยกตัวเมียให้เพิ่นกัน เมียหนึ่งตัว นี่ก็ตัวเมียครับ สองตัว ตัวนี้ก็ นี่ก็ตัวเมีย ตามตัวครับพี่น้อง สามตัวตัวเมีย ไปทางไหนเบิร์ดละวะ สี่ตัวนี้ครับ โอ้ตัวตัวเมียตัวนี้ หาตัวครับตัวเมีย หาตัวแล้ว
อะไรที่กระเป๋าเงาอะไรไปวะ เออเออเนี่ยกระเป๋าเงาอะไรนะเออ
ตัวแล้วครับพี่น้อง
เอ็งก็เรื่องมากหรือ จะขาย ขายเกี่ยว
อืม
นี่กระเป๋าหางนี่อะไรเกี่ยว
บ่แน่ใจตัวนี้ <laughs> ตัว ตัวนี้ตัวผู้ ตัวนี้ก็ตัวผู้ ตัวแล้วครับพี่น้อง หกครับพี่น้อง โอ้ หกตัวละ เจ็ดตัว
การมองมันคล้ายกันที่เจ้ากระหมอกับที่ใช้กระหมอใช่
เจ็ดแล้วก็แปด
ก็จะไม่ใส่กระเป๋าขวดอยู่แล้วใส่ กระเป๋าขวดก็ จานเนี่ยค่ะ
เก้าตัว โอ้ตัวผู้ตัวนี้ เก้าตัวแล้วนะ เก้าตัวแล้วครับพี่น้อง
แล้วก็นั่นแหละ
ตัวนี้ก็ตัวผู้ อ่ะมีตัวผูไว้บัด เดี๋ยวตัวตัวผูละ อ้าวตัวสี่สิบครับพี่น้อง สิบตัว อ่ะ ครบแล้ว บอลสิบตัวครับพี่น้อง เดี๋ยวครับตรงนี้ เรียบร้อย เรียบร้อยไปชุดหนึ่งครับเฉพาะ ตัวเมีย เดี๋ยวตัวผู้ครับพี่น้องมาเลย จะได้ครับตัวผู้กัน อ่ะจะได้กะ ฝาก ผู้ที่ชื่นชอบเลี้ยงหนูน้ำครับพี่น้อง กะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กะมีพ่อแบงครับแถว อำเภอปทุมราช ผู้ใดอยากเลี้ยงกะลองมาสอบถามมึงครับพี่น้อง กะคัดไปเรียบร้อยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ได้ ผู้ใดอยากเลี้ยงครับคู่หนึ่งสองคู่ก็ว่ากันไปครับ ราคาบ่แพงครับพี่น้อง ก็ยังหลายอยู่เด้อครับพี่น้องยังได้ยังได้พอแบ่งอยู่บอกง่าย คือว่า คือ ยังหลายเติบอยู่ครับพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ยังหลายครับ ไปพี่น้องมาเนี่ยเอา คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับผม ครับผมสวัสดีครับ